คุณคิดเห็นอย่างไรกับคำว่า
องค์การเภสัชกรรม
เริ่มได้ครับ
ค่ะบีรัตติการแสนเย็นนะคะ ทีม AI Pro 11 ค่ะ มาด้วยความมั่นใจพัฒนาและก้าวไกลของวิชาชีพเภสัชกรรมค่ะคำว่าองค์การเภสัชกรรมนะคะ ชื่อก็คือเภสัชกรนะคะ องค์การนี้เป็นองค์การที่ดูแลด้านยา เป็นความภาคภูมิใจของวิชาชีพเราค่ะ การดำเนินงานขององค์การเภสัชกรรมนะคะ เป็นการดูแลประชาชนค่ะ เพื่อคนไทยทุกคน และระบบในการดำเนินงานขององค์การเภสัชกรรมนะคะ เป็นระบบที่ดูแล อย่างเป็นระบบนะคะ และเภสัชกรทุกคนนะคะ ก็ได้ดูแลแล้วก็ได้ ทางองค์การเภสัชกรรมนะคะ ได้สร้างมาตรฐานแล้วก็เป็นระบบ ที่ทำให้เราทำงานได้อย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งนโยบายของทีม AI Pro 11 นะคะ เป็นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย และองค์การเภสัชกรรม ก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่เราจะต้องเข้าไปที่จะ contact หรือ connection ที่สัมพันธ์กับวิชาชีพเรานะคะ ซึ่งการดำเนินงานต่างๆ นานา เราจะทำแค่วิชาชีพเราวิชาชีพเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมี connection จากวิชาชีพอื่นๆ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เพราะยาใครใช้ด้วยกันนะคะ ทราบไหมคะว่าใครใช้ยากับเรา ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาล หรือวิชาชีพเราก็ต้องใช้ยาหมด ซึ่งองค์การเภสัชกรรมจะต้องนำมาเรื่องซึ่งคุณภาพขอฝากเรื่องของทีม AI Pro 11 นะคะ เบอร์ 2 ถึงเบอร์ 13 ขอบพระคุณค่ะ
ท่านคิดเห็นยังไงนะคะกับคำว่า
เภสัชกรชนบท
เริ่มได้ครับ
ค่ะบีรัตติการแสนเย็นเบอร์ 4 ค่ะ ดิฉันมีความภาคภูมิใจกับคำว่าเภสัชกรชนบทอย่างยิ่ง ดิฉันเองก็เป็นเภสัชกรชนบท ที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนะคะ <laughs> แต่ว่าเราเองเนี่ยมีความภาคภูมิใจว่าการดำเนินงานในชนบท การลงถึงบ้าน การเยี่ยมบ้านนะคะ โดยมีคำว่าพรบปฐมภูมินะคะ ซึ่งตรงจุดนี้จะต้องมีเภสัชกรเข้าร่วมด้วยนะตอนนี้ยังไม่มีค่ะ หมายความว่าตัวบทกฎหมายหรือแม้กระทั่ง structure ที่เกิดขึ้นในระบบบริการปฐมภูมินะคะ ยังไม่มีเรื่องของเภสัชกรรมปฐมภูมิเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้านนี้ค่ะ AI Pro 11 ค่ะ เราได้มีการดำเนินงานวางรากฐานไว้แล้ว แม้ว่าเราเองจะเป็นเพียงแค่เภสัชกรที่ยังไม่ได้เข้ามาสู่สภา เราเองได้วางรากฐาน โดยส่วนหนึ่งเราเป็นคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเภสัชกรรมปฐมภูมิ และทำให้เภสัชกรได้ก้าวเข้าสู่เรื่องของพรบวิชาชีพ หรือว่าพรบระบบบริการปฐมภูมินะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเราก็ได้เป็นคณะกรรมการหรือว่าส่วนหนึ่งที่เราได้เข้าไปสู่ในคณะทำงานของกองสปนะคะ และเราก็ได้มีการสร้างคุณภาพหรือมาตรฐานทางด้านของหน่วยบริการปฐมภูมิ ซึ่งมีงานเภสัชกรรมปฐมภูมิ หรือเภสัชชนบทเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งถ้าอยากให้เราดำเนินการต่อเนื่องเลือกเราค่ะ AI Pro 11 เบอร์ 2 ถึงเบอร์ 13 ขอบพระคุณค่ะ